มาครับนะครับคลิปนี้ก็จะพามาดูตัวเซ็ตรถไถนะครับคูโบต้านะครับตัวหน้าปัดนะครับแผงหน้าปัดของตัวรถไถคูโบต้านะครับMU49 นะครับมารู้จักตัวชุดรีเลย์นะครับบนตัวหน้าปัดนะครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนคืออะไรบ้างนะครับตัวแรกตัวนี้นะครับฝั่งซ้ายมือผมนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับเป็นรีเลย์ ของตัวมอเตอร์สตาร์ทนะครับนี่ครับเป็นรีเลย์ของมอเตอร์สตาร์ทที่ผมจะถอดให้ดูนะครับนี่ครับ มี4ขานะครับเป็นตัวรีเลย์ของตัวมอเตอร์สตาร์ทนะครับควบคุมรีเลย์มอเตอร์สตาร์ทนะครับตัวที่2นะครับจะเป็นตัวรีเลย์ของตัว solenoid ดับเครื่องยนต์นะครับตัวที่2ตัวที่1ที่2นะครับรีเลย์สตาร์ทนะครับรีเลย์ solenoid ดับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับแถวเล็กตัวนี้นะครับจะเป็นรีเลย์ไฟฉุกเฉินนะครับฝั่งขวานะครับตัวท้ายนะครับรีเลย์ไฟฉุกเฉินฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็รีเลย์ไฟเตือน นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ไฟหน้านะครับมันจะมีรีเลย์ไฟหน้าต่ำกับรีเลย์ไฟหน้าสูงนะครับมันจะเป็น2ตัวนี้คู่กัน นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวรีเลย์ นิรภัยนะครับของเครื่องยนต์นะครับก็จะมีอยู่2ตัวนะครับนะในการควบคุมรีเลย์เซตของตัว รถไถคูโบต้า MU49 ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ชุดของตัว วัด น้ำมันนะครับวัดน้ำมันนะ ตัวนี้ระบบรีเลย์ของตัว รถไถคูโบต้าก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม